สวัสดีครับแฟนรายการครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับ จันทร์ที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีครับ มาติดตาม ข่าวสารบนโลก ทวิตเตอร์ กันนะครับ คุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ครับ วันนี้ขึ้น แฮชแท็ก อันดับหนึ่งครับ เซฟปาเต็ด ขึ้นอันดับสองนะครับ YouTube ล่มอันดับสาม Google ครับ มาดูคุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์เลยครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้ ทาง เสี่ยโป้กับ ท่าน สันธนะนะครับ ก็ได้ไปแถลงข่าวที่ อะไรอะสโมสรราชพฤกษ์นะครับ เรื่องของ เงินบริจาคเสื้อสีชมพูวันนี้ก็ ขึ้นอันดับเลยครับ มาดูตรงนี้ก่อนนะครับ โอเค มาดูตรงนี้เลยนะครับ บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์นะฮะถ้าการเมืองดีที่วิจัยไม่ต้องมาขอเงินจากประชาชนการวิจัยขนาดนี้ ควรเป็นหน้าที่ของรัฐพอสำเร็จแล้วก็เคลมเอาหน้า อันนี้อะไรวัคซีนเพื่อคนไทยบริจาคห้าร้อยบาทเพื่อค้นคว้าวัคซีน ร่วมบริจาคครับ อ่ะโอเคนะครับ อันนี้อาศัยแท็กคุณบิณฑ์เข้ามานะ มาดูตรงนี้นะครับ บริษัทกรุงสยามเข้าประกวดน่าสนใจสินค้าในเครือข่ายให้ดู จะได้ซื้อไม่หลงผิดอ่าอันนี้คุณบิณฑ์นะ คอมมานโด ทำไมฮะเขาจะแบนสินค้าคุณบิณฑ์แล้วไง บริษัทกรุงสยาม โอเคอะ เหมือนโออนุชิตไม่รู้จะแบนยังไง มีคอมมานโดนี่ผมก็ทำรีวิวไปเหมือนกันนะถ้าแฟนรายการดูนะครับ ผมไปซื้อทานที่นู้นน่ะ พังงานนะ กุที่จะรู้ว่าบิณฑ์กับโป้ทะเลาะกันเรื่องเงินนะฮะ อันนี้สี่ชั่วโมงที่แล้ว พี่หนุ่ม ต้องจัดแล้วช่วยกันเอาความจริงมานะครับอ่ะนี่คุณสันธนะไปแจ้งความหรือไง บิณฑ์โต้สันธนะไม่เกี่ยวเสื้อชมพู เลิกใส่ร้ายผมสักที นี่ฮะโอ้โหภาพนี้ คลาสสิกมากนี่ฮะ เสี่ยโป้กับคุณบิณฑ์วันนั้น นั่งอยู่ด้วยกันอ่ะ อันนี้อะไร ป้าวันเพ็ญ เอเนจี กูรู้หมดแล้วรู้มาตั้งนานถ้าพูดไปทัวร์ลง ป้าเขาถามคุณโป้คุณบิณฑ์แฟนรายการ ถ้ามีเสียงสะท้อนขออภัยนะครับพอดีผมเปลี่ยน iPad อีกเครื่องหนึ่ง
เมื่อก่อนเป็นดารา ตอนหลังที่ น้ำท่วมมาอู้
โอ้นี่มันเสียงเพลงดังมาก <coughs> โอเคสามชั่วโมงที่แล้ว บิณฑ์เคยรับ ยอดบริจาคสูงสี่ร้อยยี่สิบสองล้านบาท แต่โดนนายจำรูญศักดิ์ยื่นหนังสือให้ตรวจตำรวจตรวจสอบเขาเคยไปสาบาน อ่าอะไรเจ้าคำผงหากคิดจะเอาเงินเข้าบัตรตัวเองแต่บัตรเดียวขอให้มีอันเป็นไปไม่คิดว่า แต่ไม่คิดว่าจะมีอันเป็นไปในเรื่องผลิตเสื้อสีชมพูพอดคล้ายๆหมอหยอง นี่ฮะ ขอแลกด้วยชีวิตถ้าโกง บิณฑ์บอกกล่าวเจ้าคำผงยกย่องเงินบริจาคขอให้มีอันเป็นไป ลาก่อนคำสาบานใกล้ความจริงอ่ะ อันนี้อะไรครับบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ ลุงคนนี้เดินมาแล้วเรื่องเงินเงินทองทอง รองเลขาธิการ พระราชวังดิสธรวัชโรไทยถูกไล่พ้นสำนักพระราชวัง อันนี้ธนาคารล้มเจ้าครับ เขาก็แซวนะไม่รับธนบัตรรุ่นใหม่ หาแล้วรีทวีตหน่อยนะครับ อันนี้อะไร พวกกุเตือนจะปากฉีกแล้ว ว่ามะรึงจะเพ่นสลิมรอยัลลิสรักเจ้าแค่ไหน ก็ใช่จะรอดมาตราหนึ่งหนึ่งสองข้อหาเดียวกับหมอหยองเป๊ะ บิณฑ์ วี เอส หมอหยอง รีทวีตหน่อยครับ อันนี้อะไร เขาบอกว่าขอบริจาคเงินสิบล้าน อันนี้อะไรอันนี้ผ่านไปดีกว่า แตกคอกันแล้วหรือ แตกคอกันแล้วหรือ อันนี้สามชั่วโมงที่แล้วนะครับข้อหา ข้อสงสัยบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ทำหากินอะไรเอาอะไรได้ที่ไหนมาใช้ เป็นดาราไปแถวค่าตัวพรีเซนเตอร์คงไม่เท่าไหร่บุคลิกดูปลอมๆเหมือนทำดีเอาหน้าไม่เรียว เล็กใหญ่แฝดเหมือนกันทำงานช่วยเหลือสังคมเหมือนกัน แค่ต่างไม่เคยเปิดบริจาคในนามตัวเอง คุณบิณฑ์นี่เป็นผู้กำกับหนังด้วยนะครับ เรนูอะไรอะ สักอย่างหนึ่ง สันธนะ สันธนะแจ้งกองปราบให้ดำเนินคดีกับบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ สี่ข้อหา หนึ่งพยายามฉ้อโกง สองเรียรายเงินไม่รับอนุญาตสามผิดพรบคอมเสียอ้างสาบานโดยมีเสี่ยโป้เป็นพยาน เอาผิดดาราดัง โอ้โห มันขึ้นแฮะวงการนี้ วงการโรยัลลิสต์จริงๆนะเนี่ยโอ้โห ในในแฮชแท็กนี้ขึ้นมาใครจะแบนคอมมานโดก็ไม่ใช่ปกติไม่มีใครกินอยู่แล้ว โอ้โหแบนคอมมานโดนี่อย่าไปแบนเขาเลยนะครับแหมสงสารเขา เขาก็ ให้พรีเซนเตอร์นะตอนนั้นคุณบิณฑ์กระดังนะ โอ้โหอย่าไปนี่เลยครับสงสารเขา เวลาผมไอขออภัยนะครับแฟนรายการนิดนึง แปดชั่วโมงที่แล้วนะครับสันธนะแท็กทีมเสี่ยโป้อานนท์ แจ้งความตำรวจกองปราบเอาผิดบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์สี่ข้อหาหนัก มีความผิดแอบอ้างสถาบันด้วยเปิด หลังพบเปิดรับบริจาคทำเสื้อสีชมพูแจกจ่ายประชาชน โอ้โหนี่แจ้งความแล้วครับ แจ้งความแล้ว แหม่มโพธิ์ดำสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงทำดีทำช่วยได้ช่วยพี่บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ได้กล่าวไว้หลังจากที่โดนฟ้อง บิณฑ์เคลื่อนไหวแล้วเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงทำดีทำช่วยชั่วไม่เคยใช้เงินนึกลู่นอกทาง มาแล้วครับขอดู มติชนหน่อย วันนี้เลยครับเมื่อ สิบห้านาฬิกานี้เอง เมื่อ สิบห้านาฬิกานี้เอง นี่บิณฑ์ถ่ายทอดสด
เฮ้ย สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมาแถวสมุทรปราการนะฮะ มาช่วยเคส ก็รำได้
พี่เขาทีนึงแล้วก็ลูกสาวเขากลับ
ที่ราคา
ต่อครับ อันนี้สองชั่วโมงที่แล้วนะครับ นักบุญทุนชาวบ้านอวสานนักต้มตุ๋นมาเจอนักลงทุนเพราะนักบุญหัวบุญเอ่ย อันนี้อะไร เสี่ยโป้เสี่ยโป้บอกว่า ส่วนตัวผมไม่ติดใจอะไรแต่ผมกลัวเรื่องการเอาแอบอ้างตราสัญลักษณ์ กับเรื่องที่ไปจัดไม่ถูกต้องผมกลัวว่าผมจะไปเกี่ยว แหมเสี่ยโป้ดังอีกแล้วเสี่ยโป้เสี่ยโป้นี้เวลา ดังปุ๊บนะครับเขาก็ รายได้ก็อาจจะเยอะไปด้วยนะครับ เพราะว่าเสี่ยโป้เขา เขาเรียกอะไรอะ เวลาไลฟ์สดเขาจะมี เว็บไซต์เกี่ยวกับเกมออนไลน์อะไรเงี้ยนะครับ เมื่อคนมาเล่นเสี่ยโป้ก็จะได้ตังค์ด้วยเพราะนั้นเมื่อเสี่ยโป้เป็นข่าว ไลฟ์สดอะไรต่างๆคนมาดูก็จะติด เว็บไซต์นะฮะติดเว็บไซต์ เกี่ยวกับเกมออนไลน์ต่างๆนะฮะ พอมีคนไปเล่นแล้วก็เสี่ยโป้ก็จะได้คอมมิชชั่นตรงนี้ด้วย อยากเห็นพ่อนักบุญคน คนเสื้อชมพูขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์จังเลยโอ้วันนี้ขึ้นเลยครับ นี่ฮะเสื้อชมพู นี่ครับบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ สี่วันที่แล้วสิบหกวันที่แล้วอ่ะมาดูแบบล่าสุดดีกว่า ล่าสุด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  ล่าสุดก็มีคน แจมแฮชแท็กนี่ ตั้งแต่บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ได้รับบริจาคน้ำท่วมเขากลายเป็นคน อยากได้ตังทันทีเปลี่ยนคนได้จุดจบความจงรักภักดีเสี่ยโป้หยิบปืนมายิงนะครับ เพิ่มเติมบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ อันนี้ขำดีนะ นักบุญเงินปอยเปต วี เอส นักบุญเงินชาวบ้าน อันนี้อะไร ไม่อินตั้งแต่แรกมันไม่เรียวมันไม่เรียวหากินกับความเหลื่อมล้ำในสังคม เป็นฮีโร่จากความยากจนถ้าการเมืองดีจะต้องไม่มีคนแบบนี้รัฐบาลต้องจัดการให้ได้ จริงๆถ้าพูดถึงถ้าโดยระบบเนี่ยนะครับ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ถ้า work work นะ ใครมีความทุกข์ที่ไหนลงไปแจมเลย อย่าให้เกิดความทุกข์เลยนะฮะ ดีๆเลยครับลงไปใครทุกข์ร้อนตรงไหนไปดู มันจะ work มาก อันนี้ save ปาเต้ อ่ะเดี๋ยวเราดูแบบติดอันดับ ติดอันดับจริงๆดีกว่านะครับ แล้วมองขึ้นไปอ่าเดี๋ยวเรามองขึ้นไปกันดีกว่า อันนี้ เมื่อวานนี้อันนี้ภาพเมื่อวานนี้นะฮะ เสี่ยโป้แฉยับถูกบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์รีดไถเงินบริจาคสิบล้านโดยบอกว่าจะนำเสื้อสีชมพูไปแจกประชาชน เพื่อเป็นสัญลักษณ์แสดงความจงรักภักดี ลั่นหากว่าไม่ผิดก็ตรวจสอบเพราะคน ก็มีเอกสารครบ วันนั้นนั่งถือรูปด้วยกันวันนี้ฟ้องกันแล้ว คือผมเองเนี่ยก็ ลองไปดูนะฮะ <coughs> ผมลองไปกดคำนวณดูว่า คุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์เนี่ยเออไม่ใช่คุณบิณฑ์เนี่ย ที่เสี่ยโป้จะบริจาคสองล้านเนี่ย สองล้าน เสื้อหมื่นตัว ไป ไปคำนวณดูแล้ว ตัวละห้าร้อยบาทนะครับแฟนรายการซึ่งแพงมากนะ จริงๆเสื้อเนี่ยสักตัวถ้าตัดเยอะๆเนี่ยเจ็ดสิบแปดสิบบาทร้อยหนึ่งก็โอเคแล้ว นะไปตัดเยอะแยะเลย ไม่แพงครับ อันนี้อะไรวัคซีน คือจะบริจาค ก็เกลียดรัฐบาลจะผลิตอวกาศไปดวงจันทร์แม้แต่เงินบริษัทวัคซีนก็ขอมาบริจาคจากคนไทย โสพลพรโชคชัยเปิดเอกสารคณะราษฎร โดยจอมพลป.พิบูลสงคราม เป็นผู้มอบ ขออภัยครับ เป็นผู้มอบที่ดิน ให้จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแทน จากเช่าระยะ สามสิบ ปีจากในหลวงรแปด ไม่เช่นนั้นก็ต้องต่อทะเบียนเช่าจากสำนักงานทรัพย์สิน ส่วนพระมหากษัตริย์เช่นหน่วยงานอื่น โอ้ นี่ความรู้ใหม่นะ นี่ความรู้ใหม่นะครับเนี่ย นี่ข้อมูลใหม่ฮะ โอ้โห นี่พระราชบัญญัติโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินอันเป็นทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ตำบลปทุมวัน อำเภอปทุมวัน จังหวัดพระนคร ให้จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ตั้งแต่ สองสี่แปดสอง ครับ เอกสารวันนี้เองครับแฟนรายการครับ เอกสารวันนี้ครับ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีครับ โห สุดยอดมาก นี่ฮะ สามแปลงตรงนี้ โอ้โห สุดยอดมากข้อมูลตรงนี้ อ่ะ รีทวีตเลย น่าเห็นใจเขานะบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ พี่บิณฑ์ไม่ชอบประยุทธ์ ฝากถึงพี่บิณฑ์ถ้าไม่ผิดขอตรวจสอบ อันนี้ บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ ระวังเสร็จนาฆ่าโคถึกนะพี่ดูหมอหยองเป็นตัวอย่างบิณฑ์เล่านาทีสุดปิติรับเสด็จ ในหลวงพระราชินี สามชั่วโมงที่แล้วนะครับใครคิดจะชุบตัวเป็นเสื้อเหลืองง่ายๆ ปาดได้ปาดหั่นได้หั่น ระวังติดเชื้อนี่ฮะจี้สอบบิณฑ์ปมเสื้อสีชมพู พุทธอิสระเตือนหมอวรงค์เรื่องสถาบัน วันนี้ขึ้นแท็กอันดับหนึ่งเลยครับ บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ระวังเสร็จนาฆ่าโคถึกเสร็จศึกฆ่าขุนพล รองเลขาธิการราชวังดิสธรวชิโรไทยถูกไล่พ้นสำนักพระราชวัง ฐานประพฤติชั่วอย่างร้ายแรง กุว่าใช่ใช่บิณฑ์บูรณหิรัญ ที่เป็นไลฟ์โค้ชหรือเปล่า ฮีโร่ของสลิม นี่ครับบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ สงสารเขานะ สงสารเขานะอันนี้อะไร พอมีข่าวเสื้อสีชมพูบิวหรือแวบคิดถึงแฝดมูลนิธิอีกคู่ จำได้ว่า ฝันดีฝันเด่นมีปัญหากับไทยปมปัญหา คือการทำอะไรออกมาขายเพื่อหาเงินบริจาคไปทำบุญสุดท้ายฝันดีฝันเด่นออกจากมูลนิธิไป แต่ลึกๆไม่รู้เป็นประเด็นอะไรกันอ้าว นักข่าวไปสัมภาษณ์ฝันดีฝันเด่นหน่อย นี่ครับ เสี่ยโป้
บอกเขาว่าพี่ถ้าผมทำไปแล้วเนี่ย พี่ไม่ต้องบอกใครนะว่าผมเป็นคนทำอันนี้ ถามพี่บิณฑ์ได้อันนี้คือความจริงทั้งหมดเขาก็บอกว่าทำ ทำแล้วเนี่ยโป้ต้องรับสายสะพายนะ สายสะพายผมบอกว่าผมบอกผมไม่เอาผมไม่เอาให้ผมอยู่แบบนี้ดีแล้วเอาพี่เป็นคนออกไปเลย ผมบอกเขาอย่างนี้ สรุปไปไปมาคุยกันเรื่องตาสัญลักษณ์อะไร ว่าเขาเป็นคนได้รับอะไรมาอย่างนั้นอ่ะผมก็ไม่ได้ฟังนะตอนนั้น การเงิน
โอ้โหนี่เสี่ยโป้ครับโอ้โห หมอหยองเสื้อไบฟอร์แดดนักบุญพินเสื้อชมพูศิริราช ภายใต้การ อ้าง เครื่องราชภายใต้การอ้างตาสัญลักษณ์บนเสื้อครับโอ้โหบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ โลกธรรมแปดมากๆเลยครับ เมื่อน้ำท่วมอุบลนี่เป็นฮีโร่ครับตอนนี้ โอ้โหนี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ยโลกธรรมแปดของจริงเลย นี่ครับ หมดประเด็นแล้วแฟนรายการผมพาท่านมาจนหมดประเด็นเลยครับ เออไปดีเบตรายการจอมขวัญนะคนนี้บอกนะ บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ครับ อ้ำเนโกะผู้มาก่อนการสามชั่วโมงที่แล้วว่าไงเนี่ย
ให้ทุกท่าน เลือกวิธีการที่ปลอดภัยต่อตัวเองด้วยความเป็นห่วงของอ้ำอย่างยิ่ง ถ้ามึงอยากมาจับกูอยากจับประชาชนนะคะ มึงจับได้แค่ตัวค่ะ แต่มึงจับใจของเขาที่ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยไม่ได้เริ่มต้น
อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน พูดถึงอะไรนะครับ เสี่ยโป้อันนี้เราก็แล้วฟังไปแล้ว บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์อ่ะใครทำดี ใครทำชั่วได้ชั่วทำดีได้ดีคุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์กล่าว
ครับเหมือนกับผมครับ เงินบริจาคเป็นเงินที่บริสุทธิ์นะครับที่คนตั้งใจที่จะให้กับคนป่วย
อ่ะฟังหน่อย
เราเอาไปใช้ในสิ่งที่มันไม่จำเป็นก็เหมือนกัน นะครับเหมือนกับผมครับ เงินบริจาคอะไรแล้วแต่เป็นเงินที่บริสุทธิ์ ที่เขาพร้อมที่จะช่วยเหลือใครเป็นอะไรยังไง ยังไงน้ำท่วมไม่ท่วมช่วยอะไรนะครับ แม้แต่บาทเดียวนะผมก็ไม่เคยคิดที่จะทำนะครับ ผมตำหนัก อยู่ในใจตลอดเวลานะครับ ว่า ทุกอย่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในประเทศไทยเนี่ย ศักดิ์สิทธิ์จริงและมีจริง ใครทำอะไรไม่ดีใครทำชั่วได้ชั่วนะครับทำดีได้ดี นะครับ เราต้องมีคุณธรรมต้องมีสัจธรรมต้องมีความจริง นะครับ
อ๋อที่พวกเขียนตั้งเลย
โอเค ครับขอบคุณ มากวันนี้ทุกกำลังใจ
อ่ะก็ เดี๋ยวตำรวจเรียกสอบก็คงจะ ได้ได้มีอะไรน่าสนใจ <laughs> เอาฟัง ฟังคุณสันธนะหน่อยโอ้โหนี่แลมโบ้มากเนี่ยฮะคนนี้แลมโบ้เลย สันธนะล็อกกระเป๋าผิดบิลเรียรายแอบอ้างสถาบันทำเสื้อสีชมพู
ให้มานะผมก็เปิดโอกาสให้เขา
ถ้ามีเสียง ถ้ามีเสียง
คือคือในส่วน
กล้องก็ขออภัยหน่อยนะครับแฟนรายการ
ผมขอให้อยู่ในสำนวนคดีเพราะวันนี้ เนื่องจากว่าผมก็นัดให้พยายามแล้วพยายามอีก ที่จะเชิญคุณบิณฑ์ ให้มานะผมก็เปิดโอกาสให้เขา นะช่วยชี้แจงถ้าหากเขามีความบริสุทธิ์ใจ ก็บอกกับสังคมมาก่อน เพราะ ผมก็นัดนัดคือสิบโมงครึ่ง ดูท่าทางก็ไม่น่าจะมีวี่แววว่าจะมานะไม่ให้เสียเวลาพวกท่านนะงั้นผมก็ขออนุญาตใช้เวลานี้ตัดสินใจเพราะเป็นโอกาสสุดท้ายของเขาแล้ว ในเมื่อ ที่ผ่านมาเนี่ย ตัวเขานะตัวคุณบิณฑ์เนี่ย ผมไม่ได้ติดต่อกับเขาอีกและเนื่องจากว่าไม่อยากให้เป็นเรื่องของการมาตอบโต้กันผ่านทางโซเชียลเพราะผมมี พยานเอกสารมีหลักฐานมากกว่าการพูด คำพูด
โอ้โหนี่ ถ้าเป็นเรื่องจริงนี่สันธนะ ท่านสันคุณสันธนะนี่เป็นฮีโร่เลยนะ ไม่รู้ว่าเขาจะเรียกกระชากหน้ากากหรือจะเรียกอะไรดีนะครับ ก็ไม่รู้ละคุณบิณฑ์ก็ต้องมาแก้ มา ทำให้สังคมกระจ่างหน่อย
คุยกับคุณบิณฑ์โดยตรง
อ่ะเสี่ยโป้
คนที่แจ้งความคุณบิณฑ์นะพี่
ผมไม่ได้มาผมไม่ได้มาแจ้งนะว่าพี่ต่อเขาแจ้งเขาให้ผมมาเป็นพยานผมก็ พูดตามที่เขาพูดแค่นั้นเอง
เท่ากับว่าพี่โป้ไม่ใช่ผู้เสียหายกรณีนี้
ครับ
แล้วมันจะมีน้ำหนักนะครับเพราะว่าพี่เป็นคนที่คุยกับคุณบิณฑ์โดยตรงแต่ว่าไม่ได้คนแจ้งความ เพราะพี่เองก็เหมือนไม่ติดใจอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ ก็ไม่รู้ครับก็ ผมมาเป็นพยานอย่างเดียว
เสี่ยโป้เป็นพยานครับโอ้โห เสี่ยโป้สามวันที่แล้ว อ่ะนี่นะครับแฟนรายการ คุณบิณฑ์ก็ไม่มาอ่ะ จบประเด็นครับแฟนรายการครับ มีอีกนิดหนึ่งหนึ่งนาทีที่แล้วอ่ะ ไปกันใหญ่อ้าวแตกกันหลายคนถามว่าบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ทำงาน อะไรมีเงินใช้พี่บิณฑ์บอกว่ามีเศรษฐีใจบุญให้เงินเดือนพี่บิณฑ์ส่วน เงินเข้าบัญชีรองต่อท่านมีสิทธิ์ตรวจสอบ ครับผมก็ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านนะครับก็ได้บันทึกประวัติศาสตร์หน้านี้ไว้ เราได้เรียนรู้โลกธรรมแปดนะครับ ของคุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์แล้วก็นี่คือธรรมะของพระพุทธเจ้าของจริงนะครับ ได้ลาภเสริมลาภได้ยศเสริมยศสรรเสริญสุขนินทา ก็ต้องดูกันต่อไปครับว่าเสื้อสีชมพูนี่ คุณบิณฑ์จะออกมาแก้ข้อกล่าวหาอย่างไร เพราะว่าคุณสันธนะเขาบอกเขามีหลักฐานทุกอย่าง การทำเสื้อสีชมพู การแอบอ้าง ใช่ไหมครับ แล้วก็เสี่ยโป้ก็มาเป็นพยาน เรื่องของแอบอ้างสถาบันนี่โอ้โห หนักเลยนะครับยังไงก็ต้อง ติดตามดูคุณบิณฑ์นะครับว่าจะออกมา แก้ข้อกล่าวหานี้อย่างไร ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษสวัสดีครับ